เราจะแกล้งดิน แกล้งดินให้ดินนั้นกลายเป็นโรงงานทำ sulfuric acid
คุณเจ้าครับ
แล้วก็ ด็อกเตอร์ส่ายหัวแต่ด็อกเตอร์ก็ต้องทำ เราก็มีโครงการเราใส่ป้าย ด็อกเตอร์เองเป็นคนตั้งป้าย
มีปกแปลง
โครงการแกล้งดิน ว่าไง โครงการแกล้งดินนี่ โอเคส ไม่รู้อะไร ให้ให้เด็กๆไปแปลแกล้งเนี่ยภาษาอังกฤษว่าไง ก็ เราทำแกล้งดิน ก็ยอม เสร็จแล้วโครงการแกล้งดิน เราก็ทำปลูกข้าว ข้าวมันขึ้นมานิดนึง
คุณเจ้าครับทีแรก
ขึ้นมาตรงนี้ เราอยู่นี่ อ่าเรานี่เราครอบเห็นไหมใช้ไม่ได้ เราก็บอกไม่เป็นไรเอาน้ำออกเราเอาน้ำเข้าไปใหม่เราปลูกใหม่มันขึ้นสูงขึ้น ขึ้นสูงสองเท่าครับ ดรก็บอกเอ๊ะนี่มันมันไม่เลวลงนะมันดีขึ้น นะ เราก็เลยบอกเอาทำอย่างนี้ ที่ดินที่เราทำ แทนที่จะ ทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้ง เอาข้าวใส่ไป ครั้งที่สามขึ้น ก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือน มันขึ้นแล้วก็ให้ให้ดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไป ปีต่อไปทำใหม่ มันขึ้น มันนี่มันเริ่มเริ่มมีมีเนี่ย ทำทำเหมือนมีเนี่ย มันมัน มันไม่เลวลงนะ ดีขึ้น แล้วหลังจากปลายปีหมายว่าหลังจากหกครั้ง มันมีเม็ด
เริ่มเริ่มเริ่มฟอร์ม
ยอด แล้วก็ดูข้างในมันชัดเจนเป็นเม็ดที่ที่เหลือเป็นเม็ด ปีที่สาม ปลูกได้ สาม
ประมาณ
หลังจากสองปี แต่โครงการแกล้งดินกลายเป็น ส่งเสริมดินให้ ตอนแรกก็ต้องใส่ปูน ปูนมาไม่นิดหน่อยแต่ที่แรกเขาบอกว่าให้ใส่ปูนมาเยอะแล้วปีหน้าก็ใส่อีกไม่ต้องใส่ครั้งเดียว ปูนใส่ปูนมาเดี๋ยวนี้ก็ คนด้านหกสิบตันห้าสิบตัน